พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัต ในช่วงเช้าๆนะครับ ท่านฟังครับก็มีหลายเรื่องที่จะ พูดคุยกันในช่วงเช้านี้นะครับโดยเฉพาะ เรื่องการเมืองระหว่างประเทศในช่วงนี้ก็น่าสนใจในหลายประเด็นทีเดียวนะครับ เรื่องแรกนี่จะพาท่านฟังไปที่การเลือกตั้งของยูเครนซะหน่อย เพราะว่าการเลือกตั้งที่ยูเครนคงไม่ใช่แค่การเลือกตั้งโดยปกติธรรมดานะครับ ครั้งนี้จะบ่งบอกถึงทิศทางอนาคตของประเทศว่า จะเดินไปทางไหน เราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนั้นเนี่ย ยูเครนได้มีการประท้วงแล้วก็มีการขับไล่ อดีตประธานาธิบดียูเชนโกซึ่งตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหน หลายคนก็คาดเดากันว่า ยูเชนโกก็น่าจะไปอยู่แถวรัสเซียนะฮะ แต่ว่า โดยข่าวระหว่างประเทศก็ไม่ได้พูดถึงเขาเลย ประเด็นที่ประชาชนขับไล่ มีการประท้วงกันเนี่ย ก็ประเด็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการคอร์รัปชัน ปัญหาในการบริหารงานของอดีตประธานาธิบดียูเชนโกซึ่ง พอจะประมวลได้นะครับเรื่องการที่ คนไม่มีงานทำมาเยอะ แล้วก็ประเทศเป็นหนี้เป็นสินมากมาย เมื่อเกิดสถานการณ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแน่นอนก็มีประเทศที่เกี่ยวข้องกันอย่างน้อยสุด มหาอำนาจก็สองประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียซึ่งอดีต เคยเป็น อาจจะเรียกว่าเป็น สหภาพโซเวียตซึ่งดูแลยูเครนมาก่อนยูเครนได้รับอิสรภาพในปี 1991 หลังจากที่อดีตประธานาธิบดีของรัสเซีย มิคาฮิล กอร์บาชอฟเนี่ย ก็ยุติ เรื่องของบทบาทในช่วงสงครามเย็น กล่าวคือรัสเซียเนี่ยก็จะหันเข้ามาสู่ระบบการค้าตลาดเสรี แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองซึ่งก็ได้ทำไปตามนั้นนะครับ หลังจากนั้น2 ปียูเครนก็ได้อิสรภาพ ในปี 1991 เนี่ยเมื่อเป็นอิสรภาพยูเครนก็เป็นรัฐอิสระธรรมดารัฐหนึ่ง แต่ความผูกพันและก็เรื่องประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องมันมาเชื่อมต่อกับ ประเด็นที่ผมจะ นำสนทนาในช่วงนี้นะครับ เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 25 เนี่ยนะครับพฤษภาคม ก็มีการเลือกตั้ง เป็นการเลือกตั้งเสรีทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่ยูเครน ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่จะเป็นเดิมพันในการที่จะดูว่ายูเครนจะไปทางไหนเนี่ยก็จะดูว่าใครได้ รับเป็นประธานาธิบดีเพราะตำแหน่ง ของประธานาธิบดีของยูเครนถือว่าสำคัญ แล้วก็มีการคุมกองกำลังภายในประเทศของเขาแล้วก็ แน่นอนที่สุดนะครับวันนี้ยูเครนเอง นอกเหนือจากความสัมพันธ์กับอดีตประเทศที่เคย อยู่ด้วยกันก็คือสหภาพโซเวียตซึ่งปัจจุบันคือรัสเซียเนี่ย ยูเครนยังต้อง หันไปดู สหภาพยุโรป ซึ่งเดี๋ยวสักพักผมจะมีเรื่องการเลือกตั้งของสหภาพยุโรปมาด้วย ฉะนั้นการเลือกตั้งไม่ใช่ แค่ การเลือกตั้งโดยปกติธรรมดานะครับ ผู้ที่ลงแข่งขัน3คนด้วยกันนะครับ ก็เป็นเศรษฐีทั้ง3คนเลย แล้วก็ปรากฏว่าผู้ที่ได้รับ เลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี เป็นที่ยอมรับกันแล้วเนี่ยนะครับได้คะแนน50กว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้มาใช้สิทธิ์ เลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยก็คือนายเพโตร โพโรเซนกีนะครับขออภัยโพโรเชนกี คุณเพโตรโพโรเชนกีเนี่ยเป็น เศรษฐีค้าขายเกี่ยวกับเรื่อง ขนมหวานเรื่องของช็อกโกแลตเนี่ยนะครับ candy แล้วก็ช็อกโกแลต ก็ร่ำรวยมากมายแต่ว่า คนอื่นก็ใช่ย่อยนะครับ สุภาพสตรีผู้หญิงชื่อคุณยูเรีย เทมาเชนโกเนี่ย เธอก็ มีบทบาทสำคัญเพราะว่าเธอเองถึงแม้จะถูกจับติดคุกไปหลายปี แต่เธอก็มีธุรกิจเกี่ยวเรื่องก๊าซ เรื่องของพลังงาน เธอได้ชื่อจากคนที่เขาเรียกขานกันเป็นเหมือนเป็น nickname เป็นชื่อเล่นกันว่า Gas Princess แสดงว่ามีสถานะภาพทางเศรษฐกิจดีในระดับต้นๆทีเดียวนะครับ ฉะนั้นการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าทั้งสามท่านนะครับ โปโรเชนโก นะครับซึ่งจริงๆแล้ว โปโรเชนโกได้รับเป็น ผู้นำครั้งนี้เนี่ยท่านเองก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรี ทางด้านเศรษฐกิจในยุคสมัยรัฐบาลที่แล้วก็คือรัฐบาลยูโนโควิช ก็แสดงว่า ตัวโปโรเชนโกนั้นเป็นผู้ซึ่ง ถ้าจะพูดไปมีประสบการณ์ในเรื่องการบริหารประเทศทีเดียวแล้วก็มีประสบการณ์ ที่จะ สร้างความสัมพันธ์ กับรัสเซียและก็สหภาพยุโรปได้ดีทีเดียวนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า มีบทความที่เขียนออกมาว่าอนาคตข้างหน้าของยูเครนจะเป็นอย่างไรนะฮะ ด้านก็มีคำถามหลายด้านทีเดียว คำถามเรื่องแรกก็คือว่า ใน ยูเครนนั้นเนี่ยการเมืองเศรษฐกิจเนี่ยจะแยกกันได้ไหมเพราะว่า นักบริหารประเทศหรือว่ากลุ่มธุรกิจใหญ่ๆของยูเครนเนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาใช้คำว่า oligarch ก็คือการฮั้วกันหรือรวมหัวกันทางด้านเศรษฐกิจซึ่ง ตัวผู้นำคนใหม่เนี่ยครับเปโตร โปโรเชนโกเนี่ย ก็อยู่ในกลุ่มพวกนี้ด้วยล่ะนะครับ แล้วจะสามารถจะทำลายให้กลุ่มอื่นเนี่ย ได้ไหมนั่นก็หมายความว่า เมื่อมีสถานภาพความเป็นมหาเศรษฐีจากเรื่องของเศรษฐกิจนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยจะทำลาย เรื่องของการฮั้วกันทางด้านเศรษฐกิจของยูเครนได้หรือไม่อันนี้นี่เป็นคำถามที่จะไปบ่งบอกถึงอนาคตของยูเครนข้างหน้านะครับ อันที่สองเนี่ยเป็นคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าเขาจะสร้างดุลยภาพ ก็คือผู้นำคนใหม่เนี่ยนะฮะ จะสร้างดุลยภาพระหว่างฝ่ายที่นิยมตะวันตก ก็คือนิยมที่เข้าไปอยู่กับสหภาพยุโรปซึ่งเป็นปัญหา ที่เราพูดคุยการเลือกตั้งของยูเครนเนี่ยนะครับกับ ทางฝ่ายตะวันออกซึ่งผูกพันอยู่กับ รัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมภาษา แล้วเรื่องภาษานี่ก็มีการร้องขอให้ใช้ภาษารัสเซียเป็นภาษาราชการอีกภาษาหนึ่งนะครับ ฉะนั้น ท่านผู้นำคนใหม่เนี่ยจะสร้างดุลยภาพระหว่างตะวันตกกับตะวันออก ได้หรือไม่อย่างไร นะฮะ นี่เป็นข้อคำถามที่สองนะครับแล้วก็คำถามที่สามก็คือ เรื่องของความผูกพันทางด้านภาษาและวัฒนธรรมเนี่ย คนภาคตะวันออกนั้นเขาผูกพันกับ รัสเซียมากทีเดียว ดูจะมากกว่าภาคตะวันตกด้วยเพราะส่วนทางด้านตะวันตกของยูเครนนั้น ก็หวือหวาไปตามลัทธิเศรษฐกิจแบบเสรีนะครับแต่ว่าถ้าดูในแง่รากเหง้าทางวัฒนธรรมนั้น ตะวันออกในหลายจังหวัดทีเดียวเนี่ยผูกพันกับรัสเซียมากมากพอสมควรทีเดียว ถ้าณจุดตรงนี้เนี่ย เป็นคำถามใหญ่ที่ท่านผู้นำจะ ต้อง หาทางแก้ไขต่อไปในอนาคตนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ว่า ขนาดยังไม่เริ่มเลยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับและสุดท้ายก็คือ ปัญหาที่ผู้นำของยูเครนคนใหม่ โปโรเชนโกเนี่ยก็ต้องตอบแล้วก็พยายามที่จะต้องแก้ให้ได้มากที่สุดคือปัญหาคอร์รัปชัน แล้วก็ปัญหาคอร์รัปชันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจของกลุ่มที่ มีอิทธิพล ทางด้านเศรษฐกิจของยูเครนอยู่ด้วย ฉะนั้นประเด็นปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือโจทย์ที่ยากทีเดียวนะครับสำหรับผู้นำคนใหม่ ไม่ต้องไป พิจารณาถึงปัญหาเร่งด่วน ว่าจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซีย กับความสัมพันธ์กับทางตะวันตกซึ่งมีสหรัฐอเมริกาคอยกดดันอยู่ได้อย่างไร หลังจากการเลือกตั้งนะครับท่านฟังครับก็ปรากฏว่า ปูตินไม่ยอมรับรัฐบาลของนายโปโรเชนโก นี่ก็ประมาณ1สัปดาห์แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณจาก เคมลิน ว่าจะโอเคหรือไม่อย่างไรนะครับ กับนายโปโรเชนโกในขณะที่ทางวอชิงตันก็ไฟเขียวว่ายอมรับ และพร้อมที่จะ ไปพบปะหารือด้วยซ้ำไปนะครับกับนายโปโรเชนโก ในขณะที่ความขัดแย้งภายใน ซึ่งเป็นผลจากนโยบายของรัฐบาลชั่วคราว นะฮะก่อนที่โปโรเชนโกจะเข้ามาก็คือนโยบายเรื่องการปราบปรามการก่อการร้าย มองว่า ใน หลายจังหวัดของทางภาค ตะวันออกของยูเครนนั้นเป็น กลุ่มผู้ก่อการร้ายต่อประเทศยูเครน สู้รบกันไปนะครับเสียชีวิตไปประมาณ300คนแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ ล้วนจะเป็นข้อมูลที่ ทั้งหลายฝ่ายต้องพิจารณากันพอสมควรทีเดียวนั่นแสดงว่าคนใน สังคมของยูเครนนั้นเขาก็มีความคิดที่แตกต่าง จะประสานกันได้หรือไม่อย่างไรเพราะว่าก็หลายปีทีเดียวนะครับตั้งแต่ปี 1991 ก็อยู่กันมาได้นะครับแต่เนื่องจากผู้นำซึ่ง ก็มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาที่ ทะลุทะลวงไปทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วจากปัญหาตรงนี้เนี่ยนำไปสู่การเมืองการเศรษฐกิจเรื่องความแตกแยกคนในสังคมหลายด้านทีเดียว นะครับ เมื่อผ่านการเลือกตั้งเนี่ยรัสเซียก็ออกมาประณามยูเครนบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่รัสเซียติดใจ โดยเฉพาะวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ย บอกว่ายูเครนนั้นละเมิดสนธิสัญญาที่ทำไว้นานแล้วในปี 1949 สนธิสัญญาเจนีวา ลองไปดูนะครับว่าสนธิสัญญาเจนีวาว่าอย่างไง สนธิสัญญานี้ก็คือการที่ไม่ให้รัฐบาลประเทศใดก็ตามนะครับในที่ผูกพันกับเรื่องสนธิสัญญานั้นเนี่ยใช้กำลังอาวุธปราบปรามประชาชน ฉะนั้นนโยบาย รัสเซียก็ประณามนะครับบอกว่านโยบายที่ใช้คำว่าปราบปรามการก่อการร้ายนั้นก็คือการปราบปรามประชาชน คือพลเรือน ธรรมดาธรรมดาของยูเครนนั่นเองซึ่งรัสเซียก็รับไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการหาเสียงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นเรื่องของการเอาจริงเอาจังกับเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับ ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ จะต้องตอบในเรื่องของการเมืองของประเทศไม่ว่าจะเป็นยูเครนไม่ว่าจะเป็นประเทศทางกลุ่ม EU สหรัฐอเมริกา เป็นคำถามที่ปูตินโยนไปที่จะต้องตอบนะฮะ ณจุดนี้เนี่ยที่ผมเรียนรายงานท่านฟังเนี่ยก็คือว่า ยังไม่ยุติ ยังไม่ทราบว่าจะเดินหน้ากันอย่างไรนะครับ ตัวโปโรเชนโกก็พยายามที่จะประนีประนอม บอกว่าเขากับรัสเซียคุยกันรู้เรื่อง จะรู้เรื่องหรือไม่อย่างไรนะครับ ในขณะที่วอชิงตันก็มองว่ารัสเซียตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับมีการถอนทหารออกไป2 ใน 3นะฮะจากจำนวนประมาณ 50,000 เนี่ยก็ลดลงไป สหรัฐก็มองว่าเป็นในเชิงบวก แต่ว่า สหรัฐก็พูดแถมท้ายไปว่าถ้ารัสเซียถอนไปจากชายแดนของยูเครนได้หมด ก็ถือว่าดีสุดยอดเลยตอนนี้ถือว่าเริ่มดีขึ้นเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นการเมืองระหว่างประเทศที่เราต้องจับตาดูพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะว่า ทางรัสเซียเองโดยวลาดิเมียร์ปูติน ก็มี แนวนโยบาย ที่อยู่ในมือของเขา อย่าลืมว่ารัสเซียเคยเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับเป็นสหภาพยุโรป แล้ว อดีตที่ผ่านมารัสเซียก็มีความรู้สึกเขาสูญเสีย เนื่องจากถูกกดดันจากชาติตะวันตกนี่แหละ นะครับสงครามเย็นเริ่มประมาณหลังปี 1950 แล้วก็เรื่อยมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเรื่อยมาก็หลายปีทีเดียว60 กว่าปีเกือบ70 ปีเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าความขัดแย้งการแข่งขันเรื่องอาวุธ เรื่องของ นิวเคลียร์ต่างๆ ปรากฏว่าทั้งประเทศมหาอำนาจตะวันตกแล้วก็ สหภาพโซเวียตก็กดดันกันมา ในยุโรปก็มีกองกำลังของพันธมิตร หรือที่เราพูดกันถึงนาโต้นะครับซึ่งเป็นสนธิสัญญาที่ตกลงกันเพื่อดูแล ทางด้านแอตแลนติกตอนเหนือ ในขณะที่รัสเซียแต่เดิมก็มี Warsaw Pact นะครับ เป็นสนธิสัญญาของกรุงวอร์ซอที่ทำขึ้นมาปัจจุบัน Warsaw Pact ก็เลิกไปแล้วนะครับเนื่องจาก ในปี 1990 91 อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ก็ยุติกันไป ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องปัจจุบันอย่างเดียวเป็นเรื่องประวัติศาสตร์ด้วย และปูตินก็มีความรู้สึกว่าประเทศเขาสูญเสีย การแสดงความเป็นผู้นำของปูตินก็จะออกมาในช่วงนี้แหละครับ เพียงแต่ว่าจะเดินต่อไปให้นิ่มนวลได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือประเด็นปัญหาฉะนั้นเรื่องการเลือกตั้งยูเครนก็ไม่ใช่ข้อยุตินะครับเป็นเพียงข้อเริ่มต้นหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่ผมเองก็กำลังพยายามที่จะแสวงหาคำตอบนะครับเพราะว่าในยุโรปปัจจุบัน ก็ไม่เหมือนยุโรปเดิม ลองไปดูนะครับเรื่องการเลือกตั้ง สภายุโรปซึ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพรรคการเมืองขวาจัด แล้วก็พรรคที่ชูนโยบายต่อต้านสหภาพยุโรปหรือ EU เนี่ยนะครับ European Union ในหลายประเทศเนี่ยได้รับเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้น เป็นประวัติการณ์ทีเดียว ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา มันมีอะไรบ่งบอกถึง แรงสั่นสะเทือนครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับเขาใช้คำว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยจริงๆเขาพูดใช้ภาษาอังกฤษว่า earthquake ทีเดียวนะครับมันเป็นเรื่องที่ สหภาพยุโรป ต้องเอาไปทบทวนแล้วก็ขบคิดกันทีเดียว เลือกตั้งสมาชิกสภายุโรปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 25 นะครับ ก็เป็นวันเดียวกับที่ยูเครนมีการเลือกตั้งเนี่ย ปรากฏว่ามีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ทั้งหมด 21 ประเทศ สมาชิกของสหภาพยุโรปซึ่งทั้งหมดมี 28 ประเทศนะครับ ก็ไปใช้สิทธิ์เลือกสมาชิกสภายุโรปทั้งหมดเนี่ย จำนวน 751 ที่นั่ง นะ ปรากฏว่ามีคนไปใช้สิทธิ์มากมายนะครับ ก็เขาก็ใช้สิทธิ์กันไปว่าอยู่ประเทศไหนก็ใช้ไปนะครับแต่ว่า เป็นลักษณะความเป็นสากลของสหภาพยุโรปทีเดียว มีอีก7ประเทศเช่นอังกฤษเนเธอร์แลนด์ ลงคะแนนก่อนล่วงหน้าไปแล้วตั้งแต่วันที่ 22 นะครับฉะนั้นวันที่ 25 เนี่ย ก็เหลือแค่ 21 นะครับซึ่งผลที่ออกมาก็สร้าง อย่างที่ผมเรียนว่าฝรั่งก็ใช้คำว่า earthquake ทีเดียวเป็นการสั่นสะเทือน ต่อสหภาพยุโรปนะครับ พรรคการเมืองฝ่ายที่ต่อต้าน การเป็นระบบรัฐรวมของสหภาพยุโรปนั้น ได้คะแนนเสียงมากขึ้นในสภานะครับ โดยเฉพาะเราไปดูที่ ประเทศอย่างกรณีฝรั่งเศสมีพรรคแนวหน้าแห่งชาติที่เรียกว่า Front National เนี่ย จริงๆก็คือ National Front นั่นแหละนะครับ ก็คือ พรรคแนวหน้าแห่งชาติ พรรคนี้เป็นพรรคของเลอแปงนะครับซึ่งเป็น พรรคขวาจัดในความหมายตรงนี้ หมายความว่าค่อนข้างอนุรักษ์นิยม มีความรู้สึก ความยิ่งใหญ่ของชาติ ความรู้สึกเป็นชาตินิยม รู้สึกในความภาคภูมิใจอะไรทำนองนั้นของชาติและฝรั่งเศสเป็นประเทศที่มีอะไรเยอะแยะนะครับที่ เขาผูกติดอยู่กับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องของความ อลังการของฝรั่งเศสอะไรต่างๆเราก็เห็นได้ว่าสินค้าต่างๆของฝรั่งเศสนั้นเนี่ย คนฝรั่งเศสมีความภาคภูมิใจมากนะครับ อันนี้คือจัดรวมอยู่ในวิธี ที่เราใช้คำว่าณจุดนี้นะครับว่าเป็น ความคิดแบบขวาจัดคือแนวอนุรักษ์นิยม นะพรรคนี้ก็ได้คะแนนเสียงสนับสนุนจากประชาชน มากทีเดียวนะครับร้อยก็ถึง 26% ถ้าคิดเป็นจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ 4,100,000 คนด้วยกันเนี่ยนะครับ ก็นับว่าพรรคแนวร่วมแห่งชาติเนี่ย มีที่นั่งในสภา แล้วก็เป็นที่นั่งในสภายุโรปเนี่ยครั้งแรกทีเดียวนะครับ ขณะที่พรรคของประธานาธิบดีฟรองซัวลองเป็นพรรคสังคมนิยมเนี่ย ก็คะแนนน้อยกว่านะครับแค่ 13.8% ตกลงจากการเลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ยไปเยอะทีเดียวนะครับ เขาบอกว่า ถ้าคิดในปี 52 เนี่ย 2552 เนี่ยก็ได้คะแนนประมาณร้อยละ 16.5 ครั้งนี้แค่ 13.8 เท่านั้นเองนะครับ น้อยลงไปอีก เหตุผลอะไรนะครับเอาเฉพาะกรณีของฝรั่งเศสเนี่ย เหตุผลที่สำคัญก็คือพรรคสังคมนิยม ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาเรื่องการตกงานคนฝรั่งเศสได้ เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย การใช้นโยบายรัดเข็มขัดก็ถูกประท้วง ไม่เห็นด้วยจากภาคประชาชนเยอะมากนะฮะ ฉะนั้นประเด็นต่างเหล่านี้เนี่ยจึงทำให้พรรคแนวหน้าแห่งชาติ ของนางมารีเลแปงเนี่ย ซึ่งเป็นประธานพรรค Front National เนี่ย ก็ได้ เสนอแนวนโยบายนี้กับประชาชนการเลือกตั้งว่า เห็นแล้วว่า พวกฝ่ายประชาชนไม่ต้องการผู้นำ ซึ่ง เป็นพวกที่อยู่นอกประเทศ นั่นก็หมายความว่าสหภาพยุโรปหลังจากที่ประเทศต่างๆจะเข้าไปรวมอยู่ใน EU นั้นเนี่ย EU จะเป็นรัฐบาล ของยุโรปทั้งหมด ซึ่งก็จะมีพลังมีบทบาทมีอำนาจในการที่จะเจรจากันระหว่างประเทศ ก็มีการแบ่งกันในเรื่องของธรรมนูญของสหภาพยุโรปนะฮะก็ต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกทีแต่วิธีการหาเสียงของเธอก็คือ ประเทศจะสูญเสียความเป็น เอกภาพของความเป็นชาติก็คือลัทธิชาตินิยมที่ผมเรียนท่านฟังไปเบื้องต้นเนี่ยนะครับ สำหรับกรณีของอังกฤษนั้นก็ปรากฏว่า พรรค UK Independent นะครับ UKIP เนี่ย โดยทั่วไปเรารู้จัก ว่าอังกฤษมีการแข่งขันอยู่ สองพรรคการเมืองใหญ่แต่จริงๆครั้งนี้เป็นรัฐบาลผสมนะฮะ ที่มีพรรค เสรีนิยม หรือที่ว่า Lib Dem หรือ Liberal Democratic Party เนี่ยเข้าไปร่วมด้วยกับรัฐบาล ฝ่ายอนุรักษ์นิยมของนายเดวิดแคมรอนเนี่ย แต่อังกฤษมีพรรคการเมืองมากกว่านั้นนะครับแล้วก็พรรค UK Independence เนี่ยก็เป็นพรรคหนึ่งที่ ระดมความคิดเห็นของคนอังกฤษ เรื่องของสหภาพยุโรปอยู่นะครับชูนโยบายเพิ่มความเข้มงวดในการ เรื่องคนเข้าเมือง เรื่องคนเข้าเมืองเป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าในฝรั่งเศสเองก็มีคนอพยพเข้าเมืองเพราะว่า ไม่ใช่เฉพาะในตะวันออกกลางนะครับในอิตาลีก็อพยพเข้าไปสเปนซึ่งเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็อพยพเข้าไป ในโปรตุเกสก็เช่นเดียวกัน รวมทั้งตะวันออกกลางซึ่งมีปัญหาเรื่องอาหรับสปริงเนี่ยคนอพยพเข้าไปยุโรปเยอะ คนยุโรปเองก็มีความรู้สึกว่าเขาถูกแย่งงานทำ ทั้งที่งานที่เข้าไปเข้าใจเป็นระดับล่างพอสมควรนะครับแต่ว่า นโยบายในเรื่องของการ ไม่อยากเห็นคนต่างชาติเข้ามา ในยุโรปเนี่ยก็เป็นนโยบายที่ขายได้ในหลายประเทศทีเดียวนะครับ หัวหน้าพรรค UKIP คนนี้ชื่อไนเจล ฟาราจนะครับ เขาบอกว่าพรรคเขาเนี่ย ชนะการเลือกตั้งในสมาชิกสภายุโรปแน่นอน แล้วก็ถือเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนสภายุโรปทีเดียว ผลการนับคะแนนเบื้องต้นเนี่ยเป็นทางการบอกว่า พรรคของอังกฤษเนี่ยนะครับได้คะแนนเสียง30%สูงกว่าในปี 2552 ที่มีการเลือกตั้งไป ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ย ได้จำนวนที่นั่งน้อยกว่าครั้งนี้ ครั้งนี้บอกว่าจะมากกว่าอีก 12 ที่นั่งทีเดียวนะครับ อิตาลีสเปน พรรคฝ่ายซ้ายก็ยังคงครองอำนาจอยู่ นะในกรีซก็ปรากฏว่าพรรคผสมนิยมซ้ายซึ่งเป็นพรรคคัดค้านนโยบายการรัดเข็มขัดทางเศรษฐกิจของรัฐบาล ก็ได้ชัยชนะในสภายุโรปนะครับ ถ้าพูดกันโดยรวมเนี่ยเราก็เห็นได้ว่าสภายุโรปครั้งนี้เนี่ย น่าสนใจน่าติดตามอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ในยุโรปนั้น การขับเคลื่อนเข้าสู่ความเป็นสหภาพยุโรปก็ทำมาหลายปีทีเดียว แม้ว่าอังกฤษในปัจจุบันไม่ได้ร่วมในเรื่องของ สกุลเงินในยุโรปแต่ว่าเรื่องทางการเมืองอังกฤษก็เข้าไปเกี่ยวข้อง นั่นก็หมายความว่าขายข้างหนึ่งเท่านั้นเองที่ยังไม่ได้เข้าไป แต่ว่าคำถามใหญ่นะครับอาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่า ตรงที่ว่า นโยบายของสหภาพยุโรปในการรวมยุโรปเป็นหนึ่ง มันจะประสบความสำเร็จไหมในขณะที่หลายพรรค ต่างๆของประเทศที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ เขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการเป็นสหภาพยุโรปฉะนั้นเข้าไปในสภากฎหมายต่างๆที่ต้องติดตามมาอีกหลายเรื่อง อาจจะไม่ผ่าน ฉะนั้นกลไกของสหภาพยุโรปอาจจะล่าช้ากว่าที่วางเป้าหมายไว้ เพื่อช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับแต่ยุโรป อาจจะดีขึ้นบ้างเล็กน้อยแต่ว่ายังไม่กระทบอะไรมากมายที่แสดงให้เห็นว่ายุโรปจะกลายเป็น จุดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จริงๆประเทศหลายประเทศในยุโรปเป็นประเทศที่เด่นมาก่อนในอดีตนะครับ เราพูดไม่ว่าจะสเปนโปรตุเกสหรือว่าอิตาลีซึ่งจัดอยู่ในกลุ่ม ประเทศ ที่เรียกว่า G7 เนี่ยนะครับรวมทั้งฝรั่งเศส ซึ่งก็เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็ง ก็ดูเหมือนว่าจะมีเฉพาะเยอรมันเท่านั้นแหละครับที่ ยังผงาดอยู่แล้วปีนี้รู้สึกว่าแองเกลาแมร์เคิลเธอก็ได้รับ รางวัลสตรี ที่มีบทบาทที่มีอิทธิพลสูงของโลกเนี่ยจริงๆก็ต้องยอมรับว่าเธอเป็น ผู้นำที่เข้มแข็ง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถจะยืนหยัดในช่วงวิกฤต เศรษฐกิจของยุโรปได้ นะฮะเยอรมันต้องเสียค่าใช้จ่ายไปเยอะ จนกระทั่งมีคนพูดกันว่า แองเกลาแมร์เคิลจะอยู่ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ท่านฟังก็จะเห็นได้ว่าเรื่องที่ผมนำมาในช่วงเช้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกตั้งในยูเครนก็ดี เรื่องของ สหภาพยุโรปที่มีการเลือกตั้งสภายุโรปก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราหันไปมองทางด้าน แอตแลนติก นะฮะคาบสมุทรแอตแลนติกด้านนู้นเนี่ย เดี๋ยวสักพัก ถ้ามีโอกาสในช่วงต่อไปเนี่ยผมจะคุยเรื่องสหรัฐอเมริกา ซึ่งบทบาทของความสำคัญของศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจและการเมืองของโลกอาจจะค่อยๆเปลี่ยนนะครับ คงไม่ได้เปลี่ยนช่วงข้ามคืน แต่ว่าเป็นประเด็นที่เราในฐานะเป็นประเทศ ที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีทรัพยากรมากมาย แล้วก็ประเทศไทยถ้ามีนโยบายที่เข้าใจเรื่องพวกนี้เนี่ยคนไทยก็จะมีความเข้มแข็ง ในการที่เราจะยืนอยู่ด้วยขาตัวเองของเราได้มากขึ้นนะครับ อย่าไปตามโลกจนกระทั่งเราไม่ได้พิจารณาถึงสภาวะความเป็นจริงของบ้านเรานะครับท่านฟังครับรายการพบโลกในช่วงเช้ากับผม ชัยชนะในช่วงนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก